สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร มีไพ่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไพ่เดทค่ะ หกไม้เท้านะคะ ไพ่สิบไม้เท้าจ้า Awakening นะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำเองอะนะคะ ตัวคุณอาจจะตื่นรู้กับอะไรบางอย่างเนาะ กับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ประสบการณ์อะไรต่างๆที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้เนาะ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันอยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ โอเค พลังงานชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้คุณกำลังมีเป้าหมายใหญ่นะ รู้สึกว่าคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจพยายามกับอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆเลยค่ะ หลายคนมีความเครียดมีความกดดันนะคะ หรืออาจจะอยู่ในสภาวะของภาระงานที่ค่อนข้างเยอะ มีเรื่องราวที่ต้องบริหารจัดการ หรือมีเรื่องราวที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีสิ่งที่รับผิดชอบเยอะ ตัวชาวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณอยู่ในจุดของการที่เราอยากที่จะสำเร็จกับเป้าหมายกับแผนที่เราวางไว้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ พลังงานขึ้นมามีไพ่หกไม้เท้านะคะ โอกาสของการไปต่อโอกาสของการสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้เนาะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ หลายคนอาจจะอยาก ending จบกับปัญหาอะไรบางอย่าง ที่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เห็นถึงทิศทางนะคะ โอกาส passion สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แล้วก็มันมีทิศทางของการฟื้นฟูความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเนาะ หลายคนมีการ rebirth บางอย่างหรือเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งที่จบไปแล้วแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ภาพรวมบรรยากาศเหมือนว่าคุณมี passion มีแรงบันดาลใจ ในการที่จะทำสิ่งที่มุ่งหวัง ทำสิ่งที่ตั้งใจนะคะ หรือหลายคนอาจจะมี passion กับการ ที่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้ก็ได้นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในตอนนี้มนว่าคุณมีเป้าหมายแล้วก็อยากที่จะทำให้สำเร็จนะคะ แม้ว่ามันจะมีความยากหรือว่าต้องใช้ความพยายามขนาดไหนก็ตามนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ จะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ Adelita of Water ค่ะ Six of Water นะคะ หกถ้วย Six of Air ห้าไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน หนึ่งดาบนะคะ ขึ้นมานะ ช่วงเวลานี้มนว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ชาวธาตุน้ำเองก็รู้สึกได้ถึงพลังงาน คนเก่าๆ การวนเวียนนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะมีจุดที่ได้นึกถึงความทรงจำเก่าๆ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะ มันเป็นลักษณะของพลังงาน คนที่เข้ามาเนี่ยมนว่าอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาด้วย หรือว่าคนที่คุณเคยคุ้นเคย คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นในทิศทางที่มีการเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ คุณอยากจะ move on จากปัญหากับสิ่งที่กระทบในเรื่องของหัวจิตหัวใจของตัวคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะ คือมองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในจุดที่ชาวธาตุน้ำเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่า มีพลังงานที่เราเป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างมากค่ะ ในช่วงเวลานี้มีความมั่นใจในการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ มีพลังงานของการแบบ ชัดเจนกับแนวทางกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ในการอยากจะเคลียร์ใจ อยากจะเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆที่มีเนาะ คุณน่าจะเกิดการปรับตัวเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ สำหรับหลายๆคนในที่นี้นะ มนว่าจุดตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่ชาวธาตุน้ำอะค่ะ คุณอาจจะ แพลนไว้ในเรื่องราวของการ move on ไปข้างหน้าเนาะ กับความหวังอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานจะเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย โอกาสทางความรักที่เข้ามานะคะ อาจจะมีลักษณะของพลังงานที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว เพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือว่า สามีภรรยาเก่าอะไรได้หมดเลยนะ คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มนขอดูเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของพลังงานของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่กำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่คะในช่วงเวลานี้นะ มีพลังงาน ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ เก้าเหรียญค่ะ Seven of Earth The World นะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Empress นะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะตอบโจทย์ของคนที่รู้สึกได้ถึงพลังงานนะคะ การเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ในชีวิต พลังงานความสำเร็จนะคะ หรือโอกาสในเรื่องราวของการที่จะได้มีการศึกษา มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน พลังงานตอนนี้นะมนว่าอยู่ในจุดของการที่ตัวเขาคนนี้นะคะ เหมือนกับเขาพยายามที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือกำลังได้มีเป้าหมายในชีวิตในหลาย ๆ มิติในหลาย ๆ ด้านนะคะ มองหาคนที่มาเติมเต็มนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ชีวิตความรักหรือว่าความสุขสมบูรณ์ในชีวิตได้จริง ๆ อะ เป็นคนที่มีความพร้อมหรือว่าเป็นคนรักในอุดมคตินะคะ ที่เขาวาดหวังหรือตั้งใจไว้ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีพลังงานความพร้อมนี้ก็ได้นะคะ การงานการเงินชีวิตส่วนตัวอะไรค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เหมือนพร้อมที่จะมีครอบครัวหรือพร้อมในการดำเนินชีวิตอะนะคะ พลังงานเก้าเหรียญขึ้นมาโอกาส ในเรื่องราวของการแบบที่มีจุดของการที่เขาสามารถจะ อ่า ต้องใช้คำว่าดูแลตัวเองได้ดีเนาะ treat ตัวเองได้ดีค่ะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงิน เหมือนขาดอยู่หนึ่งเหรียญเนี่ย ก็คือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่รอใครที่สามารถตอบโจทย์นะคะ หรือเข้ามาเติมเต็มความคิดความรู้สึกได้เนาะ พลังงานห้าเหรียญขึ้นมานะคะ มนว่าช่วงเวลานี้เนี่ย อย่างที่บอกเลยรอคอยการมาเติมเต็ม เป็นเหรียญที่ขาดนะคะ ตรงนั้นนะ ถามว่าเขาแบบซีเรียสไหมกับในเรื่องราวของการแบบ เอ่อ จะมีคนเข้ามาหรือไม่มีใครเข้ามา มนว่าเขาไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรนะ คนคนนี้เนี่ย เขาเหมือนกับ รู้สึกว่า คือการถ้ามีแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเขาจริงๆอะค่ะ สำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ย ตัวเขาก็ไม่ ไม่ได้ต้องการนะ แต่ถ้ามาแล้วตอบโจทย์นะคะ ตรงตามที่เขาคิดไว้เนี่ย เพราะคนคนนี้ค่อนข้างมีแพลน มีเป้าหมายนะ มีรูปแบบของคนรักตามอุดมคติ มีเป้าหมายในเรื่องราวของการงานการเงิน มีความหวังอะไรส่วนตัว เรารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในทุกๆมิติในทุกๆด้าน แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานของการ treat ตัวเองได้ดี ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ฉะนั้นเลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่เขาจะได้เจอได้เจอ หรืออยากที่จะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องตอบโจทย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ ที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ มีไพ่พลังงานสี่ดาบ The Sun จ้า สี่ไม้เท้า Mother of Earth นะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน The Lover นะคะ หลายคนเป็นโอกาสทางความรักซึ่งกันและกันเนาะ มองถึงว่าเป็นพลังงานชาวราศีเมถุนได้ด้วยเหมือนกัน มีพลังงานการเริ่มต้น คนที่ ห่างหายกันไป เคยพักเบรก เคยชะลอความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ในช่วงเวลานี้นะคะ เขากำลังฟื้นฟู ฮีลจิต ฮีลใจของตัวเองนะคะ ให้อยู่ ในโหมดที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ผลว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความมั่นคงในชีวิตนะ หรือมีการลงหลักปักฐานกับชีวิตตัวเองในสเต็ปหนึ่งแล้วนะคะ มีพลังงานดีๆนะ หลายคนแบบว่าได้เจอได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานบวก พลังงานความสดใสอยู่ในโหมดของการเริ่มต้น อาจจะหมายถึงธุรกิจการงานอะไรต่างๆ หรือการก่อร่างสร้างตัวให้ไปในอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ มองว่าค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของความคิดหรือว่า ความรู้สึก นะคะของคนคนนี้เนี่ยที่เขามีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วมันขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานนะคะ ของคนคนนี้ความคิดความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุน้ำนะ ในเวลานี้คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เขารู้สึกยังไงต่อคุณนะ มีไพ่พลังงาน Justice นะคะ สี่เหรียญ The Strength นะคะ สิบเหรียญ สองดาบนะคะ รู้สึกว่าพลังงานเหมือนกับคนที่แอบมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะมีเวมีทางเลือก หรือเขาอาจจะรู้สึกสับสน หรือรู้สึกว่า จะไปในเวไหนดี จะตัดสินใจยังไงดีกับสถานการณ์กับเหตุการณ์ต่างๆที่เจอนะคะ ดูค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกัน มีไพ่พลังงานสี่เหรียญขึ้นมานะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้นะ เขาค่อนข้างอาจจะมีอะไรให้คิดเยอะ หรือเรื่องราวการ manage การบริหารจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ในสิ่งที่ต้องทำ ในสิ่งที่ต้องแบบว่า คอยดูแลเนาะ เอ่อ ทีเนี้ยมันว่าเป็นลักษณะของ feeling การเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง การให้ความรู้สึกเป็น พื้นที่ที่ให้ความสบายใจกับเขานะคะ สบายใจในการที่จะอยู่ตรงนี้ พูดคุยกับคุณ แล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมา เกิดความรู้สึกที่แบบแฮปปี้มีความสุข การเติมเต็มความสุข แบบทำให้รู้สึกอิ่มฟูขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ คุณกับเขาลักษณะนะคะ ถ้าเขามองมาเนี่ยในช่วงเวลาตรงนี้มันเป็นลักษณะของความแฟร์ความยุติธรรม ในความสัมพันธ์มองว่าเป็นอะไรที่สามารถพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้ พูดคุยกันด้วยแง่มุมประเด็นอะไรต่างๆได้นะคะ เห็นถึงการ แนวโน้มในการที่จะแบบ พัฒนาอ่า ความแฟร์อะไรต่างๆ คือเรารู้สึกว่าในความสัมพันธ์น่ะมันจะไม่ได้เป็นในลักษณะที่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไร แต่เห็นถึงความแฟร์ความยุติธรรมการ sharing ที่จะเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ มีการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจในการทำอะไรก็แล้วแต่ เขามองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจหรือในการดำเนินชีวิตในเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นคนที่มีศักยภาพ มีความเก่งนะในหลายๆเรื่องนะคะที่เจอที่เจอนะะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขารู้สึกชื่นชอบนะคะหรือว่าประทับใจอะไรนะคะในตัวคุณบ้างนะคะชาวธาตุน้ำมาดูกันนะคะเขาชอบหรือประทับใจอะไรในตัวคุณคะคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ มีไพ่พลังงาน The Empress นะคะ ห้าเหรียญขึ้นมามีพลังงาน The Star นะคะ The Sun ค่ะแล้วก็มีพลังงาน The Emperor นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มันรู้สึกว่าเขามองว่าคุณค่อนข้างออร่า shining โดดเด่นสุดๆนะคะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงในสังคมการทำงาน นะคะในช่วงเวลานี้หรือว่าคุณเองอาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์นะคะหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเออเป็นที่ประจักษ์ว่าช่วงนี้แบบออร่ามาเต็มมีคนจับตามองคุณคุณค่อนข้างโดดเด่น shining มีเสน่ห์นะคะแล้วก็รู้สึกว่า มีพลังงานความสดใส มีพลังงานบวกมีพลังงานดีๆที่เกิดขึ้นนะคะมีโอกาสในเรื่องราวของการที่แบบว่า สามารถที่จะมองไปถึงการต่อยอดในเรื่องความมั่นคงต่างๆเกิดขึ้นหรือว่าคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะ control ในหลายๆมิติในเรื่องราวในชีวิตได้ดีอะแล้วก็มันเหมือนกับคุณคือส่วนที่ขาดหายไปส่วนที่แบบเขารอคอยการเติมเต็มอยู่นะคะมองมาที่คุณนะนี่ไพ่ขึ้นพลังงาน The Empress จริงๆมันเหมือนพลังงานเขาในช่วงที่เราเปิดตอนแรกๆเนาะคือเขามองหาคนที่ตรงตาม อุดมคติก็ได้นะเรารู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานนั้นของเขาหรือว่าเขามองมาที่คุณน่ะเขามองว่าคุณค่อนข้างมีความครบในเรื่องของการงานการเงินชีวิตส่วนตัวหรือเป็นคนที่มีความพร้อมอะในเรื่องของการจะออกเรือนในเรื่องของการที่จะมีครอบครัวหรือว่าการที่จะมีชีวิตคู่นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นพลังงานดีๆ ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานี้นะคะ อันนี้เป็นความชอบความประทับใจนะคะ ของเขาที่มีต่อคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทำไมถึงคิดถึงชาวธาตุน้ำคะ โอ้ ไพ่ขึ้นพลังงานสิบถ้วย ไพ่เดทยังไงอะ สี่ดาบ ทำไมถึงคิดถึง King of Swords Oh my god สามถ้วย ยังไงอะ มนว่าตอนนี้คุณ คุณพูดคุยกันไหมคะ หรือว่าสื่อสารกันไหม มันเหมือนเป็นพลังงานการที่แบบอาจจะมีการเบรกนะคะ มีการพักนะคะ หรือดูนิ่งๆกันไปอะไรแบบนี้ก็ได้ ตัวเขาเนี่ยในพลังงานมันเหมือนมีการอยากวนเวียน อยาก keep connection อยากที่จะได้มีการสื่อสาร หรือว่า ได้มีการแบบมีคุณอยู่ในชีวิตอะ ต้องใช้คำประมาณนี้ รู้สึกว่ามันมีพลังงานการ celebrate หรืออะไรบางอย่างด้วยนะ ความชัดเจนเป้าหมายของเขาอะค่ะ เอ่อ มนว่าหลายๆคนมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานสิบถ้วยขึ้นมา หรือว่ารู้สึกว่านึกถึงคุณคิดถึงคุณแหละ เพราะคุณได้ฟีลลิ่งเวลาที่พูดคุยหรือว่าอยู่ใกล้กับคุณมันเป็นฟีลลิ่งของความอบอุ่น เป็นความผูกพันมากกว่าความรักอะ เป็นแบบเหมือนคนในครอบครัว หรือว่าให้ความรู้สึกที่เติมเต็มความรู้สึกความสุขสมบูรณ์ในชีวิตได้จริงๆ ฟีลลิ่งมันดีมากๆ ก็คิดถึงโมเมนต์ คิดถึงช่วงเวลาอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆคนเป็นคนเก่าด้วย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานการแบบ อยากที่จะฟื้นฟู อยากที่จะ rebirth ความสัมพันธ์ขึ้นมา เพราะว่าพลังงานสี่ดาบก็มา แล้วรู้สึกว่าแบบหลายคนอาจจะนิ่งกันไปแล้ว เบรกกันไปแล้ว หรือว่าช่วงนี้ห่างๆ ดูนิ่งๆ ดูแบบไม่ได้พูดคุยกันเยอะเท่าที่ควร ก็รู้สึกว่ามันมีพลังงานในการคิดถึงขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะคะ เขา plan ที่จะทำอะไรไหมในเรื่องราวของการ take action นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ถึงชาวธาตุน้ำ ไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงาน เก้า ถ้วยนะคะ Knight of Swords Queen of Pentacles นะคะ สามดาบ แล้วก็ Six of Wands มีแผนมีเป้าหมายนะในการเดินหน้านะคะ ดูแล้วมีการลุยเข้ามานะ พลังงานก็ค่อนข้างที่จะเติมเต็มบรรยากาศให้คุณรู้สึกว่าพึงพอใจนั่นแหละ ในรูปแบบของการ take action นะคะ มันมีพลังงานการอยากขอโทษ อ่า forgiveness อะไรหลายอย่างที่เป็นในเรื่องของการอยากให้อภัยกัน อยาก healing อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อืม ถ้าสำหรับใครที่มีประเด็น มาก่อนหน้านี้มนว่าอาจจะได้มีการฮีลจิตฮีลใจ มีการเคลียร์หรือว่าปลดปล่อยพลังงานให้รู้สึกว่ามีความเป็นอิสระนะคะในเรื่องราวต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีพลังงานในการที่แบบว่ามุ่งมั่นในการประสบความสำเร็จหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แบบค่อนข้างที่จะ เอ่อ มนว่ามีจุดเป้าหมาย เขามีจุดเป้าหมายที่จะเข้ามาหรือจะทำอะไรนะคะ คุณรอดูนะ มันจะมีทิศทางของความสม่ำเสมอเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของพลังงานการ take action เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะสำหรับคนคนนี้นะคะ ที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ มาดูกัน การ take action ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนเอ่ย ถึงชาวธาตุน้ำ มีไพ่พลังงานแปดถ้วยนะคะ The High Priestess ค่ะ สองเหรียญนะคะ มีไพ่ King of Cups นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ ในช่วงเวลานี้มนว่าเป็นจุดของการเริ่มต้น อืม เริ่มต้นอะไร เริ่มต้นช่วงเวลาที่เป็นแนวทางของการหาสมดุลหา balance ในความสัมพันธ์นะคะ การจัดลำดับความสัมพันธ์ อ่า การความสำคัญในชีวิตอะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง อะไรที่เป็นงานที่เขารู้สึกว่ามันเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง อะไรเร่งด่วนประมาณนี้ คือเขาต้องมาจัดการตรงนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการแบ่งเวลาการงานอะไรต่างๆด้วยก็ต้อง ต้องทำ ต้องทำให้เห็นให้ชัดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ มุ่งมั่นกับในความสัมพันธ์นี้จริงๆ ในการที่จะปรับตัวนะคะ แล้วก็เห็นถึงการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างแหละ แล้วรู้สึกว่าเขาก็จะ support คุณ หรือพยายามเข้าใจในมุมของคุณด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าถ้าบางปัญหามันรู้สึกว่าแก้ยากนะคะ ผมว่าเป็นการเลือกเดินออกสถานการณ์ที่ toxic หรือรู้สึกว่ามัน มันไม่โอเคอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ อาจจะมีการที่รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ ทิศทางหรือว่าแนวโน้ม ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ แล้วก็คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ทิศทางนะคะ จะเป็นไปอย่างไรเอ่ย เอาคำที่จะเกิดขึ้นนะ มีไพ่พลังงาน หกเหรียญนะคะ Six of Swords ค่ะ หกดาบ ไพ่พลังงาน เก้าดาบนะคะ King of Swords แล้วก็มีพลังงาน Knight of Cups นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ โอกาสโมเมนต์ดีๆ จังหวะ ช่วงเวลาดีๆ ค่ะ เรารู้สึกว่าคุณอาจจะได้มีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน เห็นถึงพลังงานความชัดเจนของเป้าหมายที่จะ plan ที่จะตั้งกันไว้ แล้วก็มันมีในเรื่องราวของความวิตกกังวลอะไรบางอย่างขึ้นมาอยู่ด้วยในเวลานี้นะคะ การ sharing มุมมองนะคะ หรือว่าการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความแฟร์อะไรต่างๆมากขึ้น เรารู้สึกว่าคุณกับเขาถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้มนว่าจะมีการ move on จากปัญหานั้นๆได้ แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่แบบเราวางเป้าหมายที่มันชัดเจน แล้วก็มีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้น แต่ก็เห็นถึงความแอบกังวลนะ ความกังวลใจที่จะขึ้นมาในช่วงเวลานี้ หรือหลายๆคนอาจจะค่อนข้างคิดมากนะคะ เดี๋ยวเราขอดูในส่วนของ outcome เพิ่มเติมหน่อยนะคะ พลังงานของคุณนะ outcome ของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมนะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย มีไพ่พลังงาน Queen of Pentacles นะคะ The Hermit ค่ะ สี่เหรียญนะคะ The Empress แล้วก็มีพลังงาน Knight of Swords นะคะมนว่าพลังงานลักษณะก็ยังมีความแอบกังวลอยู่ มีพลังงานสี่เหรียญ หรือพยายามคิดทำอะไรด้วยความรอบคอบมากที่สุด ให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ มันจะมีความสุขสมบูรณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาแหละ แต่มนว่าผ่านจุดที่คุณต้องเรียนรู้กับตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะ ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นจุดที่เราเห็นได้ถึงพลังงานความสม่ำเสมอนะคะ หรือว่าการอยากต่อยอดในเรื่องของความมั่นคง ถามว่าปัญหาอุปสรรคมีไหมมีเนี่ย รู้สึกว่าคุณต้องใช้แรงขับเคลื่อนในการที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกัน หรือหมายถึงอาจจะเป็นตัวเขาเองอะค่ะ แต่มนว่าต่างคนก็ต่างมีจุดโฟกัสของตัวเองที่ชัดเจน ก็ให้เวลากับตัวเองด้วยค่อนข้างมากนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันว่าไพ่เขาอยากที่จะแนะนำอะไรอะนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำบ้าง ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ ถ้าไพ่เขาแนะนำคุณได้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่พลังงาน เจ็ดไม้เท้า หกไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ แปดเหรียญ พลังงาน สองเหรียญนะคะ สี่ดาบ แล้วก็ The Hermit ไพ่ขึ้น The Hermit มาอีกแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้พลังงานนี้นะคะ น่าจะอยู่ในจุดของการที่ อยากให้คุณได้คิดทบทวนเกี่ยวกับเป้าหมาย โฟกัสกับความต้องการของตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่คุณอยากจะทำอะไรที่เป็นงานอดิเรก เป็นความชอบ หรืออะไรที่คุณอยากศึกษาอยากเรียนรู้จริงๆจังๆอะนะคะ เป้าหมายของตัวคุณ การเป็นตัวคุณ ให้เวลากับตัวเองในการทบทวนมันว่าสำคัญมาก ในการที่เราจะได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนของตัวเอง นอกเหนือจากการที่เราจะเดินหน้าความสัมพันธ์ไป โดยแบบที่เราไม่มีเป้าหมายอะไรที่ชัดของตัวเองนะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เพราะว่าปลายทางเราก็ไม่รู้ว่าจะไปบรรจบที่ตรงไหนนะคะ ยังไงคุณก็มีโอกาสทั้งความรักเข้ามานะ ชาวธาตุน้ำ เรารู้สึกว่าช่วงเวลานี้ลองหาจุดสมดุลจุดบาลานซ์นะคะ ต่างๆ ให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัวให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องรีบร้อน ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือรู้สึกว่ามันมีในเรื่องราวที่เราต้องคิดคุณก็พักเบรกได้ ชะลอได้นะคะ แล้วก็ เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป้าหมายอะไร คุณต้องใช้แรงขับเคลื่อนในการที่จะเดินหน้าเพื่อไปสู่จุดนั้นนะคะ ก็อยากให้เป็นช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อมละกัน แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายความสำเร็จ passion ของตัวเองด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างเนาะที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ชาวธนูนะคะ ชาวกุม ชาวเมถุน เมื่อกี้กุมซ้ำนะ แล้วก็ชาวราศีกันนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงานบวกจากคลิปนี้ไปนะคะ มันก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ทุกคนได้พบเจอกับเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ